ก็เพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจของฉัน ที่ทำให้ทุกๆวันฉันเดินสู้ต่อ ต้องล้มแล้วลุกเท่าไรไม่เคยจะท้อไม่เคยหวั่นไหว ก็เพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจของฉัน ที่ทำให้ทุกๆวันฉันเดินสู้ต่อ ต้องล้มแล้วลุกเท่าไรไม่เคยจะท้อไม่เคยหวั่นไหว ขอเพียงยังมีเธออยู่ด้วยกัน ขอเพียงยังมีเธอเดินเคียงข้างฉัน ขอเพียงยังมีเราอยู่ด้วยกัน ฉันก็สุขใจ
ตอมรีบเข้ามาหาลูกนะ อ๋อสวัสดีค่ะ ตอมเดี๋ยวเขากะเพราไปรอที่โรงยิมนะ เป็นไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมทำหน้าซึมๆอ่ะ
เปล่าหรอก
นี่ตอมหยุดก่อนพรุ่งนี้โปรเจกต์ไม่ว่างทำงานให้หน่อยได้ปะ
อะตอมเองก็ไม่ว่างอ่ะ
ใช้แค่เนี้ยทำให้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ ทำใช้แค่เนี้ยเพื่อนกันนะไม่มี
กล้ารังแกเพื่อนฉันเหรอ
เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไปห้องปกครองกันดีกว่า
ไปฟ้องครูดีกว่าไป
ปอเช่เรียกเรามามีอะไรหรอ
เธอกล้าดีมากเลยนะที่ไปฟ้องครูอะ ทำหน้าอย่างเธอจะทำอะไรฉันได้ฮะ พ่อแม่เธอยังไม่สนใจขอโทษ
ค่ะ
เฮ้ย ใครทำอะไรอ่ะ
ไม่เป็นอย่างเงี้ย
อะตอมครั้งนี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเธอดูซึมๆไปนะ
เอ๊ะ หรือว่ายายปอเช่มารังแกเธอ เดี๋ยวฉันจัดการให้
ก็
มีอะไรก็บอกเราได้นะอะตอม
เราเป็นเพื่อนกันนี่
คือว่าเรื่องที่เราเครียดอ่ะมันก็มีเรื่องของปอร์เช่ด้วยนะแต่ว่ามันก็มีอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ ก็คือว่า
อะตอมเดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะลูก
ค่ะ คุณลุงมีอะไรเหรอคะ
เวฟบอยพวกนายรู้เรื่องอะตอมกันหรือเปล่าอ่ะ
นั่นสิในดูอะตอมแปลกไป พวกเธอไปดูอะไรกันมาหรือเปล่า
ก็แม่อะตอมมาแต่งงานใหม่ผู้ชายคนนั้นก็เลยข่มขืนอะตอม
อะไรนะ งั้นเราต้องหาวิธีช่วยอะตอม
นี่เราทำยังไงกันดีอ่ะ
ไม่รู้ดิ
แจ้งมูลนิธิปวีนาไง
งั้นไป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 
โทรไปก็ได้มั้ง
เออว่ะ
ฮัลโหลมูลนิธิปวีนาหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
จะขอแจ้งเหตุเด็กถูกข่มขืนกระทำชำเราอะค่ะ
งั้นขอทราบชื่อแล้วก็ที่อยู่ของเด็กคนนั้นหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แจ้งเหตุเสร็จแล้วเดี๋ยวจะจัดการให้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แจ้ง แจ้งเสร็จแล้วพรุ่งนี้ไปหาอะตอมกันนะ
ไป
ไปไปไป
ไป
ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิปวีนาแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจมากเลยนะคะ
ที่มาช่วยเพื่อนเราในวันนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
อ้าวคุณลุงจะทำอะไรคะช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าหยุดหยุด
ไม่อย่านะหนูไม่ไป
ไป ออกไป คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด เพราะว่าคำพูดของคุณจะเป็นหลักฐานในชั้นศาล
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณลุงคนนี้ข่มขืนเพื่อนหนู
ใจเย็นกันนะคะ เดี๋ยวทางนี้เราจัดการเองค่ะ
บอยกับเวฟอะไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจแล้วนะ
เราก็อยู่สองคนแม่ลูกนะ
อุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจใจที่หวังดี อุ่นใจแล้วหนาวเย็นสักแค่ไหน
ในเวลาที่มองตากัน รู้ไหมว่าฉันก็ชอบใจ แต่ขอเธออย่านานได้ไหม ก่อน ทำอะไรไม่ถูก ในบางทีที่กุมมือกัน
เนี่ยปอเช่ไม่ว่างอ่ะ
เหงื่อมันก็ไหล
พรุ่งนี้ปอเช่ไม่ว่างอ่ะทำงานให้หน่อยได้ปะ
ไม่ยอมหยุด หลายอย่างอาจดู
วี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 มหลุดเองนะคะ
เอ่ยถามกัน
เอ้ยอะตอมอะตอมหยุดหยุดพรุ่งนี้ปอเช่ไม่ว่างทำงาน ใช้แค่นี้นะทำไม ทำไมทำให้ไม่ได้ฮะ
ทำไรอ่ะ ออกไปอย่างนี้นะ
มันปากดี
โอ๊ย โอ๊ยก็จะได้เนียนไง
หัวใจยังไหว
อ่าเริ่ม
เอ๊ะปอยพวกนายรู้เรื่องอะตอมนั้นหรือเปล่าอ่ะ
อืม
แต่กับฉัน
ด้วยด้วยจะหมดได้ปะจะหมดได้ปะ
ยังเคยเพราะมันแสดงออกว่าฉัน
ประตูมันเปิดยากอ่ะ
เฮ้ยลองเปิดลองเปิดเออเข้าไปเลย
ต้องเป็นเธอของฉันเท่านั้น เลย
เออได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ออกมาเลยป่ะป่ะป่ะ
ไม่ใช่ไม่รักนะเธอที่อายมาควงแขนกัน
เกิดอะไรกันเนี่ย
ลุงคนนี้ข่มขืนเพื่อนหนู
แต่ใจ ฉันมันต้านทานไม่ไหว
เปลี่ยนชื่อไปเอา
เดี๋ยว
เฮ้ยมึงไม่นั่งเล่นเกมได้ไง
นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หัวใจ
ลุงคนเนี้ย
เพราะมัน
ไม่อย่าเลยลุงไม่ไป
อันดับหนึ่ง
ไป
หัวใจ ต้องเป็นเธอของฉัน
ฉีดแล้ว
ทั้งทั้งที่คบ
อย่าเลยลุงไม่ไป
แต่กับฉันก็เหมือนวันแรกเจอ
ไป เฮ้ย คุณมีสิทธิ์ที่จะพูด
ต้องเป็นเธอของฉันเท่านั้นเลย